สวัสดีจ้ามาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนเช้านี้ ว่ามีฝนอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างทั่วไทยพร้อมอัปเดตเป็นรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ด้วยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตก และตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้เน้นบริเวณที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะคะถัดมาเรามาดูเรดาร์ตรวจฝนเช้านี้ทั่วไทยกันเลยว่ามีฝนอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างเรดาร์ตัดล่าสุดช่วงเช้าวันที่สามสิงหาคมหกห้าตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยนาทปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีกระบี่ปัตตานียะลาและนราธิวาส ถัดมามาเช็คในส่วนของเรดาร์ภาคเหนือค่ะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองฝนโปรยกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองสารภีดอยหล่อแม่ริมแม่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดลำพูนอำเภอเมืองแม่ทาบ้านโฮ่งจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองแม่ใจดอกคำใต้ปงเชียงม่วนจังหวัดน่านอำเภอเมืองอำเภอบ้านหลวงจังหวัดลำปางอำเภอเมืองปานแจ้ห่มงาวแม่เมาะจังหวัดแพร่อำเภอสองค่ะอีสานตอนบนนะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอบุงค้าเซกาบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬกุสุมานพลนาแก้วจังหวัดสกลนครนาคูเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ดงหลวงมุกดาหารเปือยน้อยหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นบรบือเมืองวาปีปทุมนาเชือกนาดูนยางศรีสุราษฎร์พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอาจสามารถเสรภูมิปทุมรัฐเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิโพนทรายหนองฮีพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษชุมพลบุรีท่าตูมรัตนบุรีสนมโนนนารายจอมพระเมืองจังหวัดสุรินทร์เมืองยางจังหวัดนครราชสีมานาโพพุทธไทยสงฆ์สตึกกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอห้วยผึ้งนาคูกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์บรบือนาเชือกกุดรังพยัคฆภูมิวิสัยจังหวัดมหาสารคามเปือยน้อยหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนาโพพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เมืองยางประทายจังหวัดโคราชคูเมืองแคนดงสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ท่าตูมโนนนารายสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เมืองจันทร์อุทุมพรวิสัยราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษทรายมูลไทยเจริญคำเขื่อนแก้วเลิงนกทาเมืองจังหวัดยโสธรม่วงสามสิบเหล่าเสือโก้กวารินชำราบพิบูลมังสาหารศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอโพนนาแก้วภูพานจังหวัดสกลนครดงหลวงจังหวัดมุกดาหารยางศรีสุราษฎร์นาดูนวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามปทุมรัฐจตุรพักษ์พิมานเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิอาจสามารถเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดชุมพลบุรีรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ประเทศกัมพูชาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย